เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งใน ไลน์ คุกกี้รันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ใน ในก่อนที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับ ก็คือวันที่ สิบสาม เมษายน สิบสาม เมษายนก็จะขึ้นปีใหม่ไทยนะ คือวันสงกรานต์นั่นเองนะครับ เป็นวันปีใหม่ของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็ ก็เป็นคลิปส่งท้ายปีนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่ไทยนะครับ ก็ ก็ผมก็จะมาทิ้งทวนเกี่ยวกับอีเวนต์รวบรวมหยดน้ำนะครับ ก็สำหรับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ แปด วันก็จะหมดอีเวนต์นี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เก็บเนี่ย หรือ หรือกำลังเก็บแต่ แต่ไม่ได้แต่เก็บน้อยเนี่ย ก็แนะนำวิ่งเก็บให้ทันนะ เพราะว่าของรางวัลที่เอามาแจกเนี่ยก็มีเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีคริสตัลบ้าง มีทอง ทองก็ให้เยอะบ้าง บางทีก็ให้สมบัตินี้มานะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปวิ่งเก็บกันได้นะ มีสำหรับวิธีหาหยดน้ำก็ ก็วิ่งตามด่านเลยครับ ก็มีใน episode หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ special episode หนึ่งกับสอง จะ จะไม่ได้รวมอยู่ในอีเวนต์นะครับ ก็ตอนนี้เวลาที่ผมถ่ายในขณะนี้เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบเอ็ด นาทีของวันที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งเดี๋ยวเวลา สามทุ่มเนี่ย ผมก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดแหละนะครับ เพราะฉะนั้น วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เนี่ย ผมก็จะไม่ได้อัพคลิป สาม วัน เพราะฉะนั้นก็ ก็ผมก็กลับมาอีกทีนู่นนะครับ วัน วันที่ สิบหก วันเสาร์ที่ สิบหก นะครับ ก็คือ คาดว่าหลังสงกรานต์ก็เราก็กลับมาเจอกันนะครับ เพราะฉะนั้นภายใน สาม วันเนี้ยผมก็ไม่ได้อัพคลิปนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางกันอย่างปลอดภัย แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ย มีความสุขกันทุกคนนะครับ ซึ่งวันสงก็คือว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ พอดีผมเนี่ยเช็คพยากรณ์อากาศเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด องศานะบ้านผมเนี่ยนะครับ ก็ เดี๋ยวสามทุ่มก็ผมก็จะเดินทางแล้วเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาอีกทีคือวันเสาร์นะครับ ก็ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับวันเทศกาลสงกรานต์นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีครับ